สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะ เอาตัวนี้มารีวิวนะครับ มันก็คือ ชื่อโมดูลว่า EM-MP3 นะครับ เนี่ยครับผม จะมีปุ่ม สั่งเล่นเสียงได้โดยตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง ครับ เล่นหรือว่าหยุดครับ อันนี้จะมีแจ็ค สเตอริโอเสียบหูฟังก็ได้ครับ หรือว่าไปต่อเครื่องขยายเสียงก็ได้ ส่วนอันนี้เป็น อ่ามันจะตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะมี power amp ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็ต่อออกลำโพงได้เลยที่ สาม วัตต์นะครับ ผมก็ ต่อกับตัวนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้ว supply ใช้ได้ตั้งแต่เก้าถึงสิบสอง โวลต์นะครับ เป็น ดี ซี หรือ เอ ซี ก็ได้ อันนี้จะเป็น jumper ให้เลือกว่าจะใช้เป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า หรือจะเป็น ที ที แอล นะครับ ก็จะมาเป็นขั้วนี้ อันนี้ก็เป็น dip switch เลือกโหมด ครับผม นะครับ ทีนี้ผมจะไปประยุกต์ใช้กับ Arduino ที่เสียบอยู่บนบอร์ด A-Box Nano อีกทีนะครับ ให้มันพูด ผมจะให้มันพูดเวลาออกมานะครับ โอเค แล้วมาดูกัน ครับ คืออันเนี้ย มันก็มีเวลาของมันปกติครับ แล้วผมก็จะลองทดสอบ
ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ